วันที่ สิบห้า สถานการณ์ระหว่างกองทัพว้าแดงและประเทศไทย ล่าสุดได้มีการเจรจาอ่าระหว่างไทยว้าแดง และก็จีนเนาะแล้วก็กลุ่มเมียนมาเนาะว่าขอเวลาอยู่ สาม เดือน ว่าสถานการณ์สิเป็นแนวใดทุกคนเดี๋ยวมื้อนี้เราจะมาอัปเดตไปพร้อมๆกัน กราบสบายดีเนาะสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle With Thanongsack เนาะอยู่กับข้าพเจ้าธนงศักดิ์เช่นเก่าเช่นเคยก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดที่สุดทุกคนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางเมืองลาวเมืองไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะเป็นได้สบายดีบ่ทุกคน สภาพอากาศเป็นได้ทุกคนอยู่ทางประเทศไทยอากาศเย็นบ่อยู่เชียงใหม่เนาะอยู่ทางกรุงเทพมหานครเซิงว่าสปปลาวโอ้โห นครหลวงพระบางเนาะมื้อนี้ทุกคนอากาศเย็นแฮงเนาะตอนเช้าเวลาหกโมงอุณหภูมิ สิบ องศาเนาะซึ่งว่าตอนนี้ประมาณ สิบ โมงเลยเนาะตอนที่ข้าพเจ้า record วิดีโอนี่เนาะก็คือประมาณ สิบสาม องศาเนาะก็ถือว่าหนาวสมควรอย่างไรก็ตามเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงทุกคนเป็นหวัดเป็นไข้ได้ง่ายรักษาสุขภาพโมที่สุดทุกคนโอเคทุกคนสำหรับพี่ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ยังบ่ได้กด subscribe เนาะฝากให้พี่กด subscribe เนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าพเจ้านั่นเองเนาะทุกคนสำหรับมื้อนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์เนาะอ่าหลังจากประเทศไทยเนาะขีดเส้นใต้ให้กับกองทัพว้าแดง สาม มื้อเนาะหลังจากวันที่ สิบแปด ไปถ้าว่าบ่มีการถอยทัพออกจะมีการเกิดการปะทะกันแน่นอน แต่ว่าล่าสุดได้มีการอัปเดต แล้วเราจะไปฟังคลิปวิดีโอการอัปเดตล่าสุดเนาะว่าว้าแดงยอมที่จะถอยบ่อยากมีปัญหากับประเทศไทยเนาะแต่ว่าขอเวลา สาม เดือนอ่าทำใจเนาะ <laughs> ขอเวลาเดือนทำใจก็คือเกียมของนั่นเองนะทุกคนแต่ว่าก่อนจะไปฟังคลิปเสียงนะทุกคนก่อนจะไปฟังคลิปเสียงเรามาทำความรวมอัปเดตสถานการณ์ในวันที่ สิบห้า เดือน สิบสอง สองพันยี่สิบสี่เนาะระหว่างกองทัพว้าแดงและก็กองทัพไทยมีความคืบหน้าเป็นแนวใดสำหรับวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ เป็นมื้อที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของภูมิภาคอาซีตะวันออกเฉียงใต้อ่าเมื่อความตึงเครียดระหว่างกองทัพว้าแดง ยู ดับเบิลยู เอส เอ และกองทัพไทยมาฮอดจุดเดือดอีกครั้งท่ามกลางความซับซ้อนของการเมืองระหว่างประเทศอิทธิพลของขบวนการค้าอาวุธและยาเสพติดรวมไปถึงเนาะความขัดแย้งเรื่องพรมแดนซึ่งว่าภาพรวมเนาะภาพรวมของความขัดแย้งดังที่ทุกคนรู้เนาะซึ่งว่าสถานการณ์ก็ประมาณนี้ทุกคนซึ่งว่ากองทัพว้าแดงเป็นหนึ่งในกองทัพติดอาวุธที่มีอิทธิพลที่หลายที่สุดในภูมิภาคแม่น้ำของพวกพวกเขาปกครองพื้นที่อิสระที่เอิ้นว่ารัฐว้าเนาะอ่าทางตอนเหนือของพม่า โดยมีกองกำลังกำลังพร้อมรบกว่า สามหมื่น นายเนาะหรือว่า สามสิบพัน นายอ่าพร้อมด้วยอาวุธที่ทันสมัยจากตลาดมืดและการสนับสนุนจากภายนอก ถึงว่าจะบ่มีสถานะเป็นประเทศที่อธิปไตย แต่รัฐบาลว้าเนาะหรือว่ารัฐว้าดำเนินการคล้ายกับเป็นรัฐอิสระนั่นเอง และมีบทบาทสำคัญในภูมิภาค ในขณะเดียวกันกองทัพไทยก็ต้องได้เผชิญหน้ากับความท้าทายหลายอย่าง ทั้งปัญหาจากภายในประเทศ เช่นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและการรักษาความมั่นคงตามแนวชายแดนยาวและยากต่อการควบคุม ความขัดแย้งระหว่างกองทัพว้าแดงและกองทัพไทยบ่แม่นเรื่องใหม่ แต่เหตุการณ์ล่าสุดในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ เฮ็ดให้ทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ากันในระดับที่บ่เคยมีมาก่อนนั่นเริ่มต้นของความตึงเครียดมันแม่นหยัง จุดเริ่มต้นของ ความตึงเครียดเนาะความขัดแย้งในครั้งนี้เริ่มต้นจากเหตุการณ์ปะทะในพื้นที่ชายแดน ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายกองทัพไทยรายงานว่ามีหลักการลักลอบค้าอาวุธหนักและยาเสพติดผ่านพรมแดนไทย พม่าโดยมีหลักฐานชัดเจนที่เชื่อมโยงไปถึงกองทัพว้าแดงฝ่ายไทยจึงตอบโต้ด้วยความด้วยการส่งกำลังเสริม เข้าประจำการในพื้นที่และปฏิบัติลาดตระเวนในพื้นที่เสี่ยงเพื่อป้องกันการลักลอบ ฝ่ายว้าแดงมองว่าเป็นการกระทำของกองทัพไทยเป็นการละเมิดสิทธิและเสรีภาพของชาวว้าในพื้นที่ใกล้เคียงความตึงเครียดจึงเพิ่มสูงขึ้นอย่างว่องไววันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ท้องฟ้าบริเวณชายแดนไทยพม่าถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาแต่เสียงเสียงปืนที่ดังขึ้นจากฝั่งพม่าเหตุให้หมอกนั้นเต็มไปด้วยความตึงเครียด ความตึงเครียดกองทัพว้าแดงได้เคลื่อนกำลังเข้ามาใกล้ชายแดนไทยพร้อมแสดงแสนยานุภาพด้วยขบวนการหุ้มเกราะและกองกำลังติดอาวุธฝ่ายไทยเองก็บ่ได้รอช้าการส่งกองกำลังพิเศษเข้าเสริมแนวป้องกันและนำโดรนลาดตระเวนเข้ากวดสอบสถานการณ์อย่างใกล้ชิดข่าวการปะทะเล็กๆน้อยๆระหว่างหน่วยลาดตระเวนทั้งสองฝ่ายถูกเผยแพร่ออกมาอย่างว่องไวสร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนในพื้นที่อ่าตอนบ่ายของมื้อเดียวกันเนาะมีรายงานว่าเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพว้าแดงบินล้ำน่านฟ้าไทยฝ่ายไทยจึงยิงสัญญาณเตือนเพื่อบังคับให้เฮลิคอปเตอร์ลำดังลำดังกล่าวเนาะถอยถอยกลับแต่สถานการณ์กลับ พลิกผันเนาะเมื่อกำลังภาคพื้นดินของว้าแดงตอบโต้โดยการยิงจรวด อาร์ พี จี อาร์ พี จี เข้าใส่จุดตรวจชายแดนของไทยการตอบโต้กันไปมาเหตุให้พื้นที่ชายแดนกลายเป็นสนามรบขนาดย่อมเนาะชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงต่างพากันอพยพไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวขณะกองทัพไทย กระดับความพร้อมจากเฝ้าระวังเป็นเตรียมพร้อมรบนะฮะอันนี้คือเป็นสถานการณ์นะทุกคนความซับซ้อนทางการเมืองสถานการณ์นี้บ่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะความขัดแย้งเรื่องยาเสพติดหรือว่าหรือว่าพรมแดนเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึง เกมการเมืองระหว่างประเทศที่ซับซ้อนหลายขึ้นหนึ่งอิทธิพลของจีน จีนเป็นพันธมิตรที่สำคัญของกองทัพว้าแดงโดยให้การสนับสนุนทั้งในรูปแบบอาวุธและการฝึกกำลังพลเพื่อสร้างอิทธิพลในภูมิภาคลุ่มแม่น้ำของการเผชิญหน้าระหว่างกองทัพว้าแดงและกองทัพไทยจึงเห็นว่า เกมหมากรุกของจีนในการทดลองความอดทนของไทย สอง บทบาทของสหรัฐ ในอีกด้านหนึ่งสหรัฐจึงมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับไทย กำลังจับตาเบิ่งว่าสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะในบริบทของการป้องกันการขยายตัวของอิทธิพลจีน สาม รัฐบาลพม่าถึงว่ากองทัพว้าแดงจะอยู่ในดินแดนของพม่า แต่รัฐบาลพม่าเองกลับ บ่ได้ควบคุมอำนาจของรัฐบาลของรัฐว้าอย่างอย่างแท้จริง พม่าเลือกที่จะอยู่เฉยๆต่อเหตุการณ์ครั้งนี้ ซึ่งเฮ็ดให้ไทยต้องรับมือกับกองทัพว้าแดงอย่างโดดเดี่ยว ในความความพยายามในการแก้ไขสถานการณ์ ซึ่งว่าในในตอนเว็นของวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ มีการเจรจาผ่านตัวกลางระหว่างทั้งสองฝ่าย โดยมีองค์กรระหว่างประเทศเช่นอาเซียนอ่าองค์กรสหประชาชาติ ยู เอ็น เข้ามาแทรกแซง ถึงว่าจะมีการประกาศหยุดยิงชั่วคราวในช่วงตอนบ่าย แต่ความตึงเครียดก็ยังคุกรุ่นอยู่ สรุปโดยรวมแล้วสถานการณ์ระหว่างกองทัพว้าแดงและกองทัพไทยในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันสี่ สะท้อนถึงความซับซ้อนของปัญหาความมั่นคงในภูมิภาคอ่าความขัดแย้งครั้งนี้บ่เพียงแต่เป็นการปะทะ ทางทหาร แต่ยังเกี่ยวข้องกับเกมการเมืองระหว่างประเทศและผลประโยชน์ที่ซับซ้อนนำอีก ถึงว่าความสงบสุขในระยะยาวจะยังบ่ได้แนมเห็นชัดเจนเทื่อแต่สิ่งที่ชัดเจนคือการเจรจาและการร่วมมือระหว่างประเทศจะต้องเป็นทางออกเดียว อ่าที่ทุกฝ่ายควรให้ความสำคัญเพื่อหลีกเลี่ยงความสูญเสียที่บ่อาจจะประเมินค่าได้นั่นเอง แล้วทุกคนอันนี้คือเป็นข่าวเนาะแหล่งข่าวซึ่งว่าล่าสุดเนาะข้าพเจ้าก็เลยไปเห็นคลิปวิดีโอหนึ่งเนาะเป็นคลิปเสียงเนาะเว้าเกี่ยวกับการเจรจาระหว่างว้าเมียนมาและก็จีนถอยออกเนาะแต่ขอเวลา สาม เดือน อ่าขอเวลา สาม เดือนทหารไทยแสดงกำลังขู่อ่าจับตาถอยจริงหรือบ่เนาะอันนี้มื้อนี้เราจะมาฟังคลิปเสียงกันเนาะ
สวัสดีค่ะ เรื่องที่กองทัพบกไทยเตือนให้กองกำลังว้าแดงนะคะ ยู ดับเบิลยู เอส เอ ถอยออกไปจากการล้ำแดนไทยนะบริเวณดอยหัวม้าอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยให้เวลาประมาณหนึ่งเดือนฮะสามสิบวัน ที่ก็คาดว่าน่าจะครบในห้วงกลางเดือนธันวาคมนะ คือห้วงวันที่ สิบแปด สิบเก้า ธันวาคมนี้ ก็คาดว่าจะจบกันตามที่คาดนะเพราะว่าการสู้รบมันไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นง่ายๆ แม้ว่าจะเป็นกองกำลังแล้วก็ไม่ใช่รัฐนะฮะ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างทหารไทยที่อยู่ชายแดนกับว้าแดง รวมถึงรัฐบาลทหารพม่าก็ยังคงเป็นไปด้วยดี เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องจบแบบ ถ้อยทีถ้อยอาศัย คือว้าจะยอมถอยออกไปจากพื้นที่ ที่ไทยอ้างสิทธิ์ว่าเป็นเขตแดนของประเทศไทย จะไม่มีการสู้รบกัน เพราะเชื่อได้ว่านะฮะ ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มีใครอยากที่จะรบนะฮะ ทหารไทยก็ไม่ได้อยากที่จะรบกับว้า ไม่ใช่เพราะกลัวเกรงอะไรนะฮะ แต่เพราะว้าเป็นแค่กองกำลัง ไม่ใช่รัฐหรือประเทศ ที่จะมีศักยภาพในการที่จะมาสู้กับ ทหารบกของไทย และทหารไทยก็ไม่ได้อยากได้ชื่อว่ารังแกชนกลุ่มน้อยหรือกองกำลังว้า เพราะถ้าเทียบเรื่องของกำลังรบแล้วนะฮะฝ่ายไทยก็ย่อมเหนือกว่าอยู่แล้ว แม้ว่ากองกำลังว้าแดงจะได้ชื่อว่าเป็นกองกำลังที่มีความเข้มแข็งทางการทหารมากที่สุดก็ตาม แต่ก็เป็นที่รู้กันดีนะคะว่าว้าแดงนั้นนอกจากมีเมียนมาสนับสนุนมายาวนานในฐานะรัฐกันชนกับไทยแล้ว ก็ยังมีจีนนะฮะ หนุนแบบเต็มๆ แม้จะเป็นว้าเหนือก็ตาม แต่อาวุธยุทโธปกรณ์ที่เชื่อกันว่าได้รับการสนับสนุนจากจีนนั้น ก็คงหาไม่ง่ายสำหรับว้าใต้ ที่จะจัดหามาอย่างเพียงพอในการที่จะสู้รบกับทหารไทย แล้วที่สำคัญความสัมพันธ์ระหว่างทหารในพื้นที่กับทางว้าแดงก็เป็นไปด้วยดีมาตลอดและยาวนาน อาจเรียกได้ว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน แม้ว่าว้าแดงจะได้ชื่อว่าเป็นกองกำลังที่สนับสนุนทางฝ่ายรัฐบาลทหารพม่า และที่ผ่านมาเนี่ยก็ผลิตยาเสพติดโดยเฉพาะยาบ้า เป็นเสมือนอาวุธที่มาใช้ในการทำลายความมั่นคงของประเทศไทย จนถึงขั้นที่เมื่อสัก ยี่สิบ ปีก่อน ทหารรบพิเศษของไทยก็เคยปฏิบัติการที่ตะเข็บชายแดนในการทำลายโรงงานผลิตยาบ้ามาแล้ว แม้ฝ่ายว้าแดงจะถูกมองว่าเป็นฝ่ายทหารพม่า แต่ในทางปฏิบัติแล้ว แกนนำของกลุ่มว้าแดง ก็ยังคงเข้านอกออกในโดยเฉพาะทางภาคเหนือของไทยได้เป็นปกติ เพราะเมื่ออยู่นอกเขตชายแดนประเทศไทย ก็คือเป็นผู้นำของกองกำลังว้าแดง เป็นทหารว้าแดง แต่ในอีกบทบาทหนึ่งก็เข้ามาอยู่ในเมืองทางภาคเหนือของประเทศไทย เหมือนคนชาวเขาคนชายขอบทั่วไป ลูกหลานก็มาเรียนในประเทศไทยมารักษาตัวเข้าโรงพยาบาลก็ในประเทศไทย ไม่แตกต่างจากกลุ่มไทยใหญ่ของเจ้ายอดศึกหรือตัวเจ้ายอดศึก หรือแกนนำแกนนำชนกลุ่มน้อยหรือชนชาติพันธุ์ต่างๆเช่นกัน ความสัมพันธ์ในลักษณะนี้จึงทำให้ที่ผ่านมาแม้จะมีการ ล้ำแดนกันบ้าง แต่เพราะมันอยู่บนตะเข็บอยู่บนเขา และเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ได้มีการปักปัน ก็จึงมีการรอมชอมกันมาตลอดหลายสิบปี เพราะจะว่าไปแล้วไม่ใช่แค่ว้าที่ล้ำแดนไทย แต่ในบางจุดตามสภาพของภูมิประเทศ ทหารไทยเราก็มีเหลื่อมๆไปในพื้นที่ที่เป็นปัญหาอ้างสิทธิทับซ้อนเช่นกัน แต่ด้วยความรอมชอมและความใจดีของทหารไทยในห้วงที่ผ่านมา จึงทำให้ว้าแดงค่อยๆกระเถิบคืบคลาน ขยายการตั้งฐานจนล้ำเข้ามาเกินงาม โดยเฉพาะบริเวณแนวดอยหัวม้าที่ล้ำเข้ามาถึง สองร้อยห้าสิบ เมตร จนฝ่ายทหารไทยเห็นว่าถ้าปล่อยเฉยไม่มีการประท้วงก็จะกลายเป็นการครอบครองอ้างสิทธิ์ไปเรื่อยๆ ในห้วงที่ผ่านมากองทัพภาคที่สามจึงได้มีการส่งหนังสือประท้วงผ่านคณะกรรมการชายแดนระดับท้องถิ่นหรือว่า ที บี ซี ไปหลายต่อหลายครั้งและได้ประท้วงผ่านกระทรวงการต่างประเทศเพื่อเป็นหลักฐานด้วย การเตือนให้ว้าถอยออกไปจากพื้นที่แนวเขตแดน ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกแต่ทหารไทยได้เตือนมาตลอดพร้อมๆกับการประท้วงแต่แน่นอนว่าครั้งนี้ก็ย่อมต้องเกิดคำถามว่าทำไมฝ่ายกองทัพบก ฝ่ายทหารไทยจึงดูเอาจริงโดยเฉพาะเมื่อมีการเปลี่ยนตัวผู้บัญชาการทหารบกมาเป็นบิ๊กปูพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ท่ามกลางกระแสข่าวลือว่า มีการกระซิบมาจากฝ่ายสหรัฐอเมริกาหรือไม่หรือผ่านทางผู้นำกองทัพหรือนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพไทยหรือไม่อีกทั้งพลเอกพนาก็ถูกจัดให้เป็นผบ.ทบ.ที่อยู่ในสายอเมริกันนิยมเพราะนอกจากเคยเรียนจบจากสหรัฐอเมริกาและเคยไปฝึกแล้วยังเคยเป็นผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่สิบเอ็ดหรือกองพลสไตรเกอร์ ที่ต้องประสานกับทางสหรัฐเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์และการฝึกมาตลอด แต่หน่วยความมั่นคงของไทยยืนยันว่าสหรัฐอเมริกาไม่ได้เข้ามามีบทบาทเรื่องนี้โดยตรงแต่ในเชิงยุทธศาสตร์แล้ว กองทัพไทยก็ต้องมองในภาพรวมของมหาอำนาจทั้งสหรัฐและจีนที่พยายามเข้ามามีบทบาทในภูมิภาคนี้โดยเฉพาะเมื่อกลุ่มว้าแดงได้รับการสนับสนุนไม่ใช่แค่จากเมียนมาแต่รวมถึงมหาอำนาจอย่างจีนด้วยเพราะในยามที่รัฐบาลทหารเมียนมาอ่อนแอลงจากการต่อสู้กับชนกลุ่มน้อยกลุ่มต่อต้านรัฐบาลทหารพม่ามายาวนาน จึงไม่สามารถที่จะ support กองกำลังว้าแดงได้เช่นเดิมจีนจึงเข้ามาทำหน้าที่นี้เพื่อเสริมความแกร่งให้กับว้าเพื่อเป็นกองกำลังในการพิทักษ์ช่วยเหลือรัฐบาลทหารพม่าอีกแรงหนึ่ง อีกทั้งฝ่ายจีนเองก็ไม่ค่อยไว้วางใจฝ่ายไทย เพราะเขาก็มองว่าเราก็สนิทสนมกับสหรัฐไม่น้อยดังนั้นในภาพรวมของความสัมพันธ์หรือเราอาจจะเรียกได้ว่าในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ของไทยเมียนมาแล้วก็กลเกมมหาอำนาจของจีนและสหรัฐมีส่วนต่อความเป็นไประหว่างปัญหาชายแดนระหว่างไทยเมียนมาหรือแม้แต่กลุ่มว้าแดงรวมทั้งชนกลุ่มน้อยหรือว่ากองกำลังชาติพันธุ์ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารพม่า แต่อย่างไรก็ตามในเชิงความสัมพันธ์อันดี ระหว่างฝ่ายกองทัพไทยกับทางรัฐบาลทหารพม่าหรือแม้แต่กับทางจีน ก็ยังสามารถที่จะพูดคุยกันได้ ดังนั้นในกรณีของว้าแดงนี้จึงได้มีการพูดคุยกันเรียบร้อยแล้ว ทั้งในส่วนของว้าแดง ทั้งในส่วนของเมียนมา และในส่วนของจีน จนในที่สุดได้ข้อตกลง คือทางฝ่ายว้า จะยอมที่จะถอน และถอยกำลังที่ตั้งฐานทหารของว้า จากบริเวณแนวดอยหัวม้า ออกไปอยู่ในฝั่งของเมียนมาตามที่ไทย ได้ประท้วงไป แต่เราก็ต้องเข้าใจ ว่าทางว้าเองเขาก็มีศักดิ์มีสีของเขา และยืนกรานว่าพื้นที่บริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ของทั้งสองฝ่าย แม้ว่าว้าจะไม่ใช่เมียนมาก็ตาม แต่ก็เป็นกองกำลังที่ทางเมียนมาไฟเขียวให้เข้ามายึดครองพื้นที่ตั้งแต่สมัยขุนส่าและทำหน้าที่เป็นรัฐกันชนกับประเทศไทยนั่นเอง ดังนั้นจึงมีข้อตกลงลับว่าทางฝ่ายว้าแดงจะค่อยๆถอยออกไป และรื้อถอนฐานทหาร ที่ล้ำแดนโดยขอเวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือน เพื่อให้เป็นการถอยอย่างมีเชิง เพราะไม่เช่นนั้นแล้วทางฝ่ายว้าเองก็อาจจะเสียฟอร์มที่ยอมถอยให้ทหารไทยในครั้งนี้ ว้าแดงก็เป็นฝ่ายที่จะต้องยอม เพราะแม้ว้า อาจจะอยากสู้ แต่ถ้าจีนไม่หนุน เพราะโดยยุทธศาสตร์ณเวลานี้ก็ยังไม่ถึงขั้นที่จีนเอง จะต้องหนุนว้าให้สู้กับไทย เพราะยังไม่มีประโยชน์ใด ซึ่งเรื่องนี้ทางตัวแทนของกองทัพบกและกองทัพภาคที่สามและหน่วยความมั่นคงของไทยได้มีการเจรจากับทั้งผู้นำว้า ผู้นำเมียนมา และทางฝ่ายจีนเรียบร้อยแล้ว และในเร็วๆนี้ก็จะมีการพบปะกันระหว่างไทยและเมียนมา เพื่อหารือความร่วมมือด้านชายแดน เรื่องการปราบปรามยาเสพติดและความมั่นคงชายแดน ที่อาจจะรวมถึงเรื่องที่เรือรบเมียนมายิงเรือประมงไทยและยังจับลูกเรือที่เป็นคนไทยสี่คน และยังคุมตัวไว้ที่เกาะสอง รอการประสานเพื่อปล่อยตัว และไฟเขียวจากรัฐบาลกลางของเมียนมา และก็จะมีการคุยเรื่องนี้ เรื่องว้าแดงรวมอยู่ด้วย และจะเห็นได้ว่าในห้วงไม่กี่วันที่ผ่านมา การฝึกการใช้กำลังทางอากาศทางยุทธวิธีของกองทัพอากาศที่สนามฝึกชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ที่แม้จะเป็นการฝึกตามวงรอบประจำปีทุกปี แต่ปีนี้ก็มีการสื่อสัญญาณในรูปแบบของการฝึกด้วยการใช้เครื่องบินรบทั้ง เอฟ สิบหก Gripen Alpha Jet เอฟ ไฟว์ ในการบินลาดตระเวนรบ และการใช้อาวุธ โดยเฉพาะระเบิดขนาด ห้าร้อย ปอนด์ ที่นักบินกองทัพอากาศสามารถทิ้งลงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ จนมีการสื่อสารกันว่าภาพทั้งหมดนี้ต้องการสื่อไปยังชายแดนภาคเหนือ เพื่อให้ว้าแดงได้เห็นด้วย ซึ่งอาจจะตีความได้ว่าเหมือนจะเป็นการตั้งใจแสดงศักยภาพให้ทางฝ่ายว้าแดงได้ดู อีกทั้งใน Press Release ของกองทัพอากาศก็ตบท้ายยืนยันในการปฏิบัติหน้าที่ของกองทัพอากาศในการที่จะรักษาอธิปไตย และความสงบเรียบร้อยของประเทศอย่างเต็มที่ การฝึกของกองทัพอากาศในวันนั้น นอกจากเน้นเรื่องของทางบกแล้ว ยังมีการฝึกในส่วนของเครื่องบินกริพเพนที่บินลาดตระเวนปฏิบัติการทางทะเล ซึ่งก็ถูกตีความว่าเป็นการส่งสัญญาณไปดังชายแดนด้านตะวันออกหรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามในสถานการณ์เช่นนี้ และในยุคปัจจุบัน โลกยุคนี้ไม่ได้มีใครอยากที่จะสู้รบ หรือต้องใช้กำลังในการห้ำหั่นกัน ต้องเลือกด้วยการเจรจาด้วยสันติวิธีที่ถือเป็นหลักสากล โดยเฉพาะประเทศไทยเพื่อไม่ให้ถูกมองว่าเรารังแกกองกำลังชายแดน กองกำลังชนกลุ่มน้อย แม้ว่าว้าแดงจะได้ชื่อว่าเป็นกองกำลังที่เข้มแข็งกองกำลังหนึ่งก็ตาม แต่แม้จะตกลงกันได้ว่าว้ายอมถอยออกไปโดยขอเวลา สามถึงสี่ เดือน แต่ไทยเองก็ต้องไม่วางใจในสถานการณ์ที่มหาอำนาจเริ่มคืบคลานเข้ามาทั้งฝั่งไทยเองและฝั่งเมียนมา และอาจต้องมองไปยาวๆ ว่าหากรัฐบาลทหารพม่าต้องอ่อนแอลงไปกว่านี้ จีนที่ backup อยู่เบื้องหลังจะเลือกแผนใดในการคงพื้นที่นี้ไว้โดยเฉพาะการเลือกเสริมสร้างศักยภาพให้กับกองกำลังว้าแดง แบบเต็มรูปแบบ เพื่อมาทดแทนความแข็งแกร่งของรัฐบาลทหารเมียนมา อีกทั้งต้องรอดูบทบาทของสหรัฐที่ผ่านมาทางกลุ่มอาเซียน ที่ก่อนหน้านี้หวังให้ไทยเป็นคนกลางในการแก้ปัญหาความไม่สงบในเมียนมา แต่ก็ไม่มีอะไรคืบหน้า ที่ตอนนี้ต้องจับตาบทบาทของมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนที่จะมาแสดงบทบาทนำในเรื่องนี้ รวมถึงบทบาทของอินเดีย ที่พยายามเข้ามาในเมียนมามากขึ้น เรียกได้ว่าปัญหาความมั่นคงและปัญหารอบบ้าน ไม่อาจกระพริบตาได้ และกองทัพกับฝ่ายความมั่นคงก็ต้องการรัฐบาล และรองนายกฝ่ายความมั่นคงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่แข็งแกร่งและพร้อม support ฝ่ายความมั่นคงและกองทัพอย่างเข้าใจ และมีจุดยืนที่ชัดเจนมากกว่าที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ รวมถึงบทบาทของกระทรวงการต่างประเทศที่จะต้องเป็นหลักในการแก้ไขปัญหาระหว่างประเทศ โดยมีกองทัพเป็นกลไกเสริมในส่วนที่มีความสัมพันธ์ทางการทหาร เพราะการทูตโดยฝ่ายทหารนั้นจะต้องได้รับไฟเขียวจากกระทรวงการต่างประเทศและรัฐบาล รวมทั้งฝ่ายรัฐบาลก็ต้องเห็นคุณค่าหรือบทบาทสำคัญของกองทัพ ในการแก้ปัญหาระหว่างประเทศที่มีความสัมพันธ์อันดีทางการทหารต่อกัน
แล้วทุกคนเป็นไงเบิ่งคลิปจบแล้วบ่ทุกคนสว่าสถานการณ์เนาะกาดังคลิปเสียงเลยนะทุกคนบ่ฮู้ว่าพี่ๆมีความคิดใดถ้าว่ามีความคิดใดสามารถคอมเมนต์อยู่ลุ่มคลิปข้าพเจ้าเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาอ่านเบิ่งความคิดเห็นของพี่ๆคนไทยว่าเพิ่นมีความคิดเห็นแนวใดเนาะซึ่งเพิ่นบอกว่าอย่ายอมเด็ดขาดนะฮะมันไม่ได้คืบมันได้คืบมันจะเอาศอกนะฮะวันเดียวก็ไม่ได้ต้องให้มันรู้สึกถึงศักยภาพของทหารไทยนะฮะอ่าดีไม่ดีก็ได้ให้รอบบ้านอ่าเขาเห็นนะครับว่าจะเป็นยังไงนะคนความคิดเห็นถัดมาบอกว่าต่อเวลาเหยียบหัวนะฮะประเทศไทยนะฮะไปอีกสามเดือนพอถึงเวลาต่อไปอีกสามปีพอถึงเวลาเอกก็สามสิบปีสามร้อยปี สามพัน ปีนะฮะห้ามให้เด็ดขาดนะฮะสิบ สิบแปดนี้ถล่มเลยนะครับอ่าขอมากไปนะฮะพอถึงเวลาก็ขอเหมือนเดิมขอไปเรื่อยๆนะฮะให้เวลาไปแล้วตั้งตึงเดือนนะฮะแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยแถมอ่าโซนกองกำลังเข้ามาในพื้นที่อีกนะฮะรัฐบาลไทยต้องไม่ยอมนะฮะต้องจัดต้องจัดให้ว้าให้ให้ดูนะครับอ่าความคิดเห็นถัดมาบอกว่าใช้เวลามาแล้วหนึ่งเดือนนะฮะแต่นี่อ่านิ่งเพิ่มเพิ่มทหารอาวุธพอจะครบกำหนดเวลาก็ยืดออกไปอีกสามเดือนใจดีเกินไปก็เสียเปรียบนะครับนะครับอันนี้คือเป็นความคิดเห็นของพี่คนไทยพี่คนไทยท่านใดที่เขามาเบิ่งคลิปนี้มีความคิดเห็นใดทุกคนสามารถคอมเมนต์อยู่ในคลิปข้าพเจ้าได้เนาะอ่าอยากอ่านเบิ่งคือกันเนาะทุกคนว่าทุกคนมีความคิดเห็นใดเนาะทุกคนโอเคเนาะคลิปเฮาจบเลยทุกคนเนาะติดตามต่อไปว่าสิเป็นอะไรอย่างอีกสามหมื่นทุกคนเนาะขีดเส้นใต้ว้าแดงว่าจะให้เวลาเพิ่มหรือจะถอยออกเนาะโอเคเนาะทุกคนคลิปเฮาจบเลยนี่สบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย